อัดไปเลยเที่ยวสงกรานต์ได้ค่ารถเมื่อบ้าน FC เอ้ยซื้อไปรวดภายในสามหางนั่นสี่หางนั่นจังไดก็ออก
ไปซื้อหนึ่งหาวิ่งหานี่
เอ้ยสั่งก๋วยเตี๋ยวกิน
สั่งก๋วยเตี๋ยวกิน
แมน
มีเงินค่ารถกลับบ้าน
ค่ารถกลับบ้านสงกรานต์บอกพี่น้องหาหมูไว้เลย
โอ้
คันซื้อเลขหนึ่งหาเด้
การซื้อเลขวิ่งหา
เออ วิ่งหา
หนึ่งหานี่
อืม
สั่งหมูไปถ่ายเลย
สั่งหมูไว้ทารถพวกสิมาสงกรานต์น่ะ
ทั้งพี่น้องเฮ็ดหมูไว้ทาเลย
อืม
เฮ็ดหมูไว้ไปจองไว้เลย
อืม
ซื้อหนึ่งหานี่
ได้กินแท้แน่นอน
อืม
อาจารย์ครับอาจารย์
กรารมาสการครับ
อ่าเจริญพรเจริญสุข
ครับ มาใกล้จ่อมือแล้ว
อืมจ่อมือแล้วเนาะ
จ่อมือจ่อวัน
ใกล้มือ นี่แล้ว
ที่จริงที่จริงว่าสิมาหาพระอาจารย์ตั้งแต่
วันที่สิบแปด
วันที่เท่าไหร่
สิบแปดสิบเก้า
หวยออก สิบแปดสิบเก้า
เราสิมาแล้ว
ห่อขนมมกไว้เลยบ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้วครับ
บอกว่านั่นบอกอาตมาห่อขนมมกไว้ให้แน่เด้ออาจารย์ว่าซั่นเด้
ทีมงานทางอุดรว่า
อืม
มีงานด่วนว่าซั่นก็เลยได้ไปพุ่นก่อน
ห่อไว้ บ่ได้กินจ้อย
บ่ได้กินแล้วงวดหน้ายังกินติ <laughs> เรียกเขางวดหน้ายังกิน <laughs> อืมโอ้ก็ว่าเอาเฮ็ดขนมมกไว้มื้อถึง
อืม
สิมาเนาะปานนั้นนัดบ่เป็นนัดตัวนี้ว่าก็เลยยกออกมาให้โยมเดี๋ยวกิน
กินเบิดเลย
ย่างหมูกินพร้อมมื้อนั้น
โอ้โห
เออเต็มมายะ
มาคือเก่าละอาจารย์มาสากับมาคือเก่านั่นล่ะ
มาคือเก่าเนาะอืม
ครับ เลขก็ถือคือเก่านั่นล่ะ
มาสัก ถือคือเก่าอืมโอ้ยก็ให้วิ่งสามเนาะมันก็นี่
ถึกหลาย
ครับ
ที่สามล่างสามบนเลย
เต็มสะขีมินเลย
เต็มซาเคมินเลยโค้ง
ถึกหลายเลยครับอยู่ในบ้านน่ะ
ถือหลายแล้วโค้งสุดท้ายนี่ในหกสามตัวเดียวเลย อืม
อืม
นี่ในหกสามตัวเดียว เพิ่นก็พากันถือแล้ว เห็นว่าเจ้ามือว่างันใจบ่แม่นหน่อย เจ้ามือมา
ในบ้านน่ะถือกันคักเลยเด้
อืม นี่ล่ะก็สิพ่ออยู่ตัวเจ้ามือเลขไปว่างัน
มาใกล้มือเป็นจังไดเนาะใกล้มือนี่ตัวเลขมันสิเป็นตัวเลขดังเขาบ่เนาะ
ผู้อั่น
จักแหล้วงวดนี้ก็ว่า มันใจคือเก่าล่ะเลขมันใจอยู่เฮ็ดทบทวนสูตรดีแล้วล่ะ
ครับ
ก็คิดว่าเลขวิ่งบ่พลาดคือเก่าหั่นล่ะ
อืมสิตรง
ผู้ผู้พี่น้องญาติโยมมาเอาไปก่อนเฮาแล้วเรียกกันน่ะ
เออ เออเอาไปไว้แล้ว
เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว
เอาไปก่อนเฮาแล้ว
เขาไปซื้อหมดแล้ว เขาไปซื้อ
เพิ่นไปซื้อเบิดแล้ว
ผู้อยู่ไกล
เรียบร้อยหมดแล้ว
ซื้อเบิดแล้วเอาพี่น้องผู้อยู่ไกล FC ผู้อยู่ไกลเนาะก็เบิ่งเอา
นี่ล่ะ FC เพิ่นก็ท่าฟังเพิ่นก็ท่าเบิ่งคลิปอยู่ดอกเอาพระอาจารย์ไม่เห็นลงคลิปว่าซั่นเด้
อืม ผู้มันถ่า ผู้มันถ่าก็ถ่าหลายผู้มันถามก็ถามอยู่ไปตามอาจารย์
แต่ว่าให้เพิ่นไปหมดแล้วล่ะเออ
ให้แน่
ให้ FC ไปหมดแล้วล่ะ
เอา
ผู้มาหาก็ได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ว ได้ไปฮอดเจ้ามือ
เจ้ามือก็ได้ไปแล้ว เพิ่นเสียไว้อันได้เนี่ยอาจารย์
ได้ฮอดเจ้ามือ
เอามาเขียนตัว
เอาผู้อยู่ไกลก็เบิ่งในคลิปเอาเนาะ
ยาซ่า อืม
บ่ได้มาก็เอาที่หลังก็ได้
ยาซ่ายาซ่ายาซ่า
เขียน
ตัวเก่าคือเก่านั่นล่ะ
เออเขียนเบอร์โทรไปนำเด้อลงเบอร์
อ่ะ เดี๋ยวสิให้
ครับ
โทรไปโลด
อาจารย์บอกเอาก็สิเขียนไปพร้อมกับอาจารย์เราบอก
เออ เขียนไปโลดบ่พลาดคือเก่าละ
งวดที่แล้วนี่
บ่ถึง
หกสาม
อืม
เออ63เต็มๆให้วิ่งสามเด้
วิ่งสามแล้วก็ให้
อืม อืม
อิหยังก็สามตัวของอาจารย์
ก็ลืมแล้วเนาะตัวใดเนาะให้
ศูนย์บ่
อืม
ศูนย์
จะลืม
จากอำพานไปแล้วว่าต้องบอกถึง
เออเอาผ่านไปแล้วละ
อย่าไป
ลืม
แต่ว่าพี่น้องถือหลายหก
เว้าความเก่าความหลัง
อืม
สาม
เออ
มาเขียนอันใหม่นี่
ที่แน่ๆก็ถือหกสามละ
เดี๋ยวพี่น้องที่บ้าน เลขออกแล้วก็ถูกปฏิบัติผู้บ่ได้เบิ่งคลิปมานะ
เออให้มันเข้ามาสาขมินนี่เออ
เอา
อืม
คันว่าบ่คันว่าบ่ถึง
ให้มาเอาเองหมดไปที
เออคันว่าบ่ถึง
เอาเขียน
เขียนที่เขียนอยู่นี่ละ
วางยากแท้เอา
เอาเขียนเด้อเขียน
หาหมองเรียบเรียบๆฟังก่อน
นั่นก็เรียบแล้วนี่
เอาเขียนวันที่เนี่ย
ครับ
เออเหลืออีกสองงวดเด้อสิได้เบิ่งหมอลำ
หื
เหลืออีกสองงวดสิได้เบิ่ง
อันนี้จังหวัดนะครับ นี่งวดที่สามบ่
งวดที่สามเหลืออีกสองงวดยังว่าหางวด
อาจารย์จะให้หางวดเนี่ยเนาะ
เออ
ให้หางวด
อืมสิได้เบิ่งหมอลำนะงวดวันที่สิบหกเมษาพุ่นละค่อยครบหางวด อันนี้หนึ่งเมษาสิบหกเมษาครบหางวด
หนึ่งเมษา
มันไอ้มันถือ
อันนี้สิบหกเป็นงวดที่งวดที่สามงวดที่สี่ครับสิบหกเนี่ย
ได้ครบหางวด อื้อ
เป็นงวดที่สามบ่
งวดที่สาม
งวดที่สามนี่ งวดที่สามให้ถือก็สิถือคือก็เอาเลขวิ่งก่อนไปเลย
ครับวิ่ง
วิ่งห้าบนล่าง
วิ่งห้าบนล่างหาคือเก่าตัวนี้
หาคือเก่าผู้ใดบ่มีหานี่ซื้อเลขบ่ติดหานี่บ่ได้เงินงวดนี่
อ๋อหาบนนี้ภาษาบ่ครับอาจารย์
บ่วิ่งห้าหาบนนี้
หาตัวเดียวแล้วเนาะ
ให้ตัวเดียววิ่งบนล่างเลยนะ
วิ่งห้าตัวเดียว
เออ
วิ่งห้าเม็ดเดียว อย่าลืมเด้อของอาจารย์นี่วิ่งบ่เคยพลาด
อืม
ว้ายบ่เคยพลาดจักเที่ยดอกเลขวิ่งพระอาจารย์น่ะว่าให้สามว่างั้นก็ว่าสามล่างสามบนเด้
วิ่งห้าเม็ดเดียวเอาพี่น้องเขียนไปพร้อม ๆ กันเด้อผู้ใดอยากได้ตัวเลขเร็วผู้ใด
อืม
อ่าบ่เขียนก็ถาเบิ่งแอดมินเขียนแล้วค่อยเบิ่งเทียเดียว
เอาเอาเออนั่นละวงให้เลย หามากคักๆผู้ใดซื้อเลขบ่ติดหานี่บ่ได้มากกะตัง
เอา
เอาบานี้วิ่งห้า
อืม
จับคู่ครับ
หนึ่งหา
สามตัวบ่เอาบ่อาจารย์มีบ่
เออเอาเก้าศูนย์หาใส่ไว้ก่อนเลย
เดี๋ยว
อืม
สามตัว
ผมเอาสามตัวก่อนเด้อ
เออเก้าศูนย์หาไว้ก่อน
สามตัว
เออเก้าศูนย์หา
เก้าศูนย์ห้าเม็ดเดียวเลย
แมนเขียนเขียนละ
เก้าศูนย์ห้า
เก้าโอ้มันบ่เรียบ
โอ้ซ้ำนั่นกับเบิ้งออกอยู่ดอก
อืม
เอาสักนี้ก็เอา
เออ เออ
บรรจงเต็มที่แล้วล่ะ
อ้าว
จับคู่เด้อบัดนี้
สองตัว
สองตัวสิให้สามหางเท่าละข้างไอ้สองตัว
ครับ
หนึ่งห้าสามห้า
ห้าครับ
เจ็ดห้า
อืมหามาสู่อันตัวนี้
เอาก็ยังว่าซื้ออิหยังก็ได้ให้ติดหาไว้งวดนี้
ครับเอา
ติดหาไว้
สามหางนี่อาจารย์นิ่มตัวใดครับ
อาจารย์มักที่สุดเลยเด้อ
ครับ
มีศูนย์หาหนึ่งหาสามหาเจ็ดหาเนาะมักที่สุดคือหนึ่งหา
ศูนย์หาผมไม่ได้เขียนนี่นี่
เดี๋ยวนะบ่ต้องเขียนให้เพิ่นตัดเอาก็ได้
ครับให้เพิ่นตัดเอาในเก่า
เขียนเลย
เขียนไปรด
บ่อะ
เดี๋ยว
อืมเพิ่นก็ให้ออกหกสามอีหลีเด้ล่ะอืมคือหนึ่งหาหาหนึ่งเด้อ
ตัวล้อ
FC
ครับ เอาเบอร์โทรอาจารย์นะครับบัดนี้
เออเอา
สุดท้าย
ศูนย์แปดหนึ่ง
เอาผู้ใดอยากนั่นก็โทรหาอาจารย์หาอยาก
อืม
ทำบุญหาอยากถามก่อนออกคลิป
ล่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีเลยล่ะ
เอาเขียนเร็วๆ
วิ่ง
นั่นก็คู่เรื่องเขานั่นก็คู่เงินล้าน
เขียนเร็วๆไปไว้กับคุกของเก่าติ
แมน
ห่วย
นะ
เอา
คำนวณได้มันก็มีแต่หาเนาะนี่แหม
ตั้งอยู่บ่ล่ะ
ครับเอา
คันหาบ่มากก็จักสิว่าจังไดเนาะ
ตั้งอยู่บ่
จูนั่นเดี๋ยวก็สิบ่อยู่
เนาะพี่น้อง
สายวิ่งสายลูด
อืม
หาอืมเอาหาไว้หลักหน่วยเด้งวดนี้คือสามหลักหน่วยว่าหั่นล่ะ
อืม ครับ
อืม
สามตัวหางเดียวเก้าศูนย์ห้า
อืม
บ่มีสองเก้าที่อาจารย์
โอ้ยบ่มันดังโพดมันบ่ออกดอก
อืม
บ่ออกบ่ออกดังโดดในตำราอาตมาก็มีอยู่เก่าน่ะ
ครับ
อืมมีอยู่นี่แต่ว่าบ่มีมีคือกันนี่
ครับ
เนี่ยมีเก้าหาหาเก้านี่เลยจับเอาศูนย์ใส่ได้หาเก้าเอาศูนย์ใส่
ครับ
อืมตำราได้หาเก้า
อืม
งวดที่แล้วได้สามสองนี่พลิกให้เบิ่งอีกก็ได้นี่เนี่ยได้สามสองตรงๆเลยนี่
ครับ
งวดนี้มันได้หาเก้าก็เลยจับเก้าศูนย์ห้าใส่นี่แหละ
เอาพี่น้องแคปได้แคปเลยตัวเลขมีแค่นี้เนาะวิ่งบนล่างเม็ดเดียว
นี่ หา
ห้าคูโร
โคโล
สามตัวเก้าศูนย์ห้า
อืม
สองตัวนี่มีศูนย์หาก็ตัดมาจากเก้าศูนย์หาแล้วพี่น้อง
เออ
พี่น้องก็จะลืมเด้อตัดเก้าศูนย์น้ำแน่เก้าหาน้ำแน่เนาะ
อืม นี่ล่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้โชคดี
ส่วน
ได้เงินไปจ่ายค่าเทอมลูก
ครับเอาอันข้างล่างกับเบอร์โทรพระอาจารย์
ได้เงินไปจ่ายค่าเทอมลูก
นักเรียน
งวดนี้ อืม นักเรียนปิดเทอมเปิดเทอมก็สิได้
ปิดเทอมเปิดเทอม
ในเงินเที่ยวสงกรานต์
ได้เออ ได้เงินสงกรานต์
โอ้เที่ยวสงกรานต์ตัวนี้ใกล้แล้วตัวนี้
ใกล้แล้วเด้
แม่นแม่น
แม่น
อัดไปเลยเที่ยวสงกรานต์ได้ค่ารถเมื่อบ้าน FC เอ้ยซื้อไปรถภายในสามหางนั่นสี่หางนั่นจังไดก็ออก
บ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง
บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งการันตี
แต่แต่อาจารย์มัก
สิบห้า
สิบห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่แหละมักตัวนี้
หาหนึ่งหนึ่งหา ครับ
เพราะว่ามันเฮ็ดได้ มันเด่นอยู่หนึ่งก็หานะ
อืมครับ
อืม อันนี้บ่ได้เอาเรียกผู้ใดมาเดี๋ยวนี้เรียกอาจารย์เฮ็ดเอาเอง
ครับ
วิ่งหา
คำนวณเอง อืม
เน้นหนึ่งหา
วิ่งห้า เน้นหนึ่งห้าแต่ว่าบอกเจ้ามือเข้าไปบางหันแล้วล่ะ
เอาว่าแม่นเขาเสียไปอันที่ตอนนี้อาจารย์
ให้อ่านนะเต้
เจ้ามือมาเอาบางหันเด้
โอ้เจ้ามือกับมาตัวนี้
อืมเจ้ามือมาเอาไปแล้ว
โอ้ย เนาะพี่น้องมองได้หาได้ก็หาเนาะ
อืม
หยิบจับสลากกินแบ่งไว้
อาตมาซื้อลอตเตอรี่ไปสิบใบหรอหนึ่งหา
หนึ่งหา
จ้ะ
อื
ซื้อมันมีอยู่สิบใบมันก็เอาหมดเลยหนึ่งห้า
เอามาซาแต่ว่าก็มาตามให้ผู้มาก่อนมาเอาไปก่อนที่มาหาพระอาจารย์เองก็ได้ตัวเดียวกันนี่
ตัวเดียวกันบ่เปลี่ยน
บ่มีตัวอื่น
FC เอ้ยที่เห็นเนี่ยก็ตัวเดียวล่ะที่ให้ไปนี่ ตัวเดียวกัน
ครับ
ให้ไปสามหางเด้ FC นั่นให้หนึ่งหาสามหาเจ็ดหาพวกโทรมานะให้สามหางแค่นั้นหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าซื้ออะไรก็ได้ ให้ติดหาไว้งวดนี้
ครับผม
มันหามันชุดหลายโพดมันบ่มากก็จักสิว่าจังไดล่ะ ผู้ใดว่าหาดับน่ะมา
ก็นอมะ
<laughs> อืมอาจารย์ว่าบ่ดับหานี่จังไดก็มา
จังใดก็มา
อืมบ่มาล่างก็มาบน
ครับผมเอาสมเหมาะสมควรแล้วครับพี่น้อง
สมควรสมควร
ครับสำหรับงวดนี้ก็พิจารณาเอาเนาะสำหรับหน้าทางของอาจารย์กว้างนะครับ วิ่งหาเน้นไปที่หนึ่งหา
หนึ่งหาตัวเดียว
วิ่งหาตัวเดียวนะครับผม
อืม อืม
สั่งหมูไว้ทานรถครับพี่น้อง
สสั่งหวยรอเลยสงกราร
สั่งหมูไว้เลยสงกรานต์นี่ สั่งหมูไว้เลยสงกรานต์นี่
ครับเอากราบนมัสการคร
ครับอ่ะล่ำลากันไปนะครับกัราบนมัสการ
บ
อ่าเจริญสุขเจริญพร
ครับพระอาจารย์